เป็นแมตช์ ปะทะกันแบบ เนี่ยต่อต่อสายไฟเป็นที่เรียบร้อย
อย่าเป่าด้วยอย่าเป่าด้วยอย่าเป่าด้วย อย่าเป่าด้วย
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ก็ยัง
ใกล้นากูนี่ สวัสดีครับ โดมออนซอนเดย์ครับพี่น้อง มื้อนี้ บิ๊กแมตช์ บิ๊กแมตช์ บิ๊ก แมตช์เบ้ยพักเสียงเดี๋ยวมันใหญ่สำไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแน่นอน
เป็นยังอาทิตย์เราเข้าไป
มาแล้ว นี่มาแล้วไผ่สีทอง
มาครับสวัสดีครับ
เจ้าเถ่าไผ่สีทอง
เป็นหยัง
ตุ๊หางตุ๊หางหกหุน
ใส่บังไฟ
ผมว่าอยู่พุ่น
เอาละครับเอาหกหุ่นนะเบิ้ง
เอาหกหุนที่มาแล้ววะ
เออ
โดมออนซอนเดย์บวกฟอร์ไฟแล้วก็ช่างโตวันนี้มาทำกันสาม
มาครับนี่หกหุ่นไผ่สีทองพอดี
บางดีเต้นตอด
อัดอ้วนอัดอ้วน อัดอ้วนนี่เบิ้งเบิ้งนั่นหกหุ่นนี่ดีนั่น
เออแต่ตอดแต่ตอดของหกหุน
มากิน กินอิ่มเอาวัดกันเบิ้งเบิ้ง หกหุ่นบันพระขามาสิหน่อยเด้อ
มุ้ย
แม่นอยู่บ่ของเฮาหกหุ่นอยู่บ่ของเฮาทอนิ้วเว้ย
ตอนนี้ตอนนี้
เออ เอ้าบ่แม่นเบิ้งนี่บ่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิบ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 นี่
นี่นะครับนี่หกหุน มุนีไผ่สีทองมาสามบัง หกหุนสองแล้วก็ทอนิ้วหนึ่งนะครับไปฝ่ายเขาจัดการ
เอามาจุดเอาบรรยากาศซื่อๆดอก
ลงนมลงตมเป็นแมตช์ ปะทะกันแบบ
โอ้ยผันว่าตอนเอามา
ชิวๆนะ
เนี่ย ตอนเอามาจูดคือจังว่าสิมาฉลองว่าน้ำมันลงมันหยัง ก็เลย เอามาจูดกันโมเมนต์เลย
หลังน้ำแกงหลังน้ำแกง
หลังกำแพง
มือนี้เขาจุดมือ
เมื่อไหร่จูด
ลอยกระทง
เมื่อไหร่เขาจูด
ลอยกระทง
เขาบ่มีกระทงลอยครับ
เขาจุดบั้งไฟ
เอาบั้งไฟมาลอย
เดี๋ยวสิเป็นยังไงพี่น้องติดตามนะครับ ไปกันเลย โดมออนซอนเดย์ส่งเข้าประกวดนะบางนี่นะ มือน้ำนั่นก็คือ
ว่าสิ
ฟอฝ่ายอ่ะ
เองอะนะ
น้องฝ่ายน้องฝ่ายนะครับน้องฝ่ายมือน้ำของเขานะครับ
เป็นจังได
ติดตามนะครับที่รี่อย่างเดียว
เออ
นะพี่น้อง
เขาว่าเท่านั้น
มันหมันนะเดี๋ยวต่อต่อกัน
จานหนักแล้วครับหนักแล้ว
โอ้ย
บ่บ่หยังถือมาใส่ของเพราะหยังต่อเฮาเฮ็ดบ่เข้า
บ่ตกใจอย่าตกใจ แต่ว่าใส่ต่อของไผ่สีทองไงดิ
ต่อ
นักแล้วนักแล้วนี่เห็นว่านี่จ้านักแล้วนี่
ต่อก็ต่อเขา
วันนี้เราจะได้กินเบียร์ไผ่สีทองนะครับวันนี้นะครับนะครับนะครับ
รอคิวนะคะ
กินเบียร์ไผ่สีทองแน่นอน
ก่อนนะคะ
นักแล้วครับนักแล้ว
เนี่ยต่อต่อสายไฟเป็นที่เรียบร้อย
ดูดโอ้ยมันฟังได้ขี้ดินกระดูดที่โต
อย่าเปล่าเด้ออย่าเปล่าเด้ออย่าเปล่าเด้อ อย่าเปล่าเด้อ
ตายแล้ว
ไปติดตาม ติดตามติดตามมันๆนะ เอาโดมออนซอนเดย์พร้อม
เดี๋ยวนาฬิกาพี่จ้อย
เออเอา
กรรมการพร้อมหรือยัง
เออ
สามสองหนึ่งไป ที่รี่เลยแนมไปแนมไหนแนมไหน แนมไหนแนมไหน
แปด ไฟลุกบึ้มๆนะคะ
โอ้ยลุกวาบวาบ
เล่าย่างหมดละเล่า
นี่คือโดมออนซอนเดย์ไอ้หนุ่มร้อนแรงไฟลุกวาบวาบ <laughs> สิเป็นจะไหนติดตามนะครับพี่น้องโอ้ย
อีโบดแนมด้วยโบดมึงจะฝากเอาบังไฟใส่กันเดี๋ยวมึงแนมก่อน บัว
เห็นอยู่
เห็นอยู่เดี๋ยวแม่อยู่
เอาเอาเบิ้งกันเองเบิ้งกัน
ยัดไฟเด้อเบิ้งไปเด้อ
เอาชัดเจนนะครับชัดเจน
โอ้ยบอยผมมาแนมก่อนเดี๋ยวสิ
ชัดเจนตลอด เรือมาบมาบ
เออฝ่ายแนมไว้
ฝ่ายแนมไว้เด้อฝ่ายเอาเรือมาบมาบนะครับพี่น้องแนมซอยกันเด้อ เห็นบ่ฝ่ายเห็นบ่
ลอยมาทางพี่
เอาแนมหาแนมหาเด้อ หลายหูหลายตา เนื่องจากว่าบั้งไฟมันบิดสูงมากๆนะครับพี่น้อง
แม่ขาอากาศมันรั่ว
เอาติดตามติดตามหาหาง แต่ว่าบั้งไฟเนี่ยวางได้แล้ว แต่มันแนมรัดแถวเส้นขาวนี่ละ โอ้ยแม่นนกหรือแม่นบั้งไฟตกลงมาอยู่นั่น ใต้ฟ้าขาวนั่น
นกบินไปวันนี้
บ่นกบ่โอ้ย
มอง
เขาสิตัดเวลา ให้มันเลยสองร้อยห้าสิบนะพี่น้องตัดหายไหนมันไม่ตัดเอาเวลาไหนเพราะว่ามันเคยทำเวลาได้สูงสุดก็คือเท่าไหร่ไป สองร้อยเจ็ดสิบนะครับสองร้อยเจ็ดสิบ
แตกไปหลายเด้อบัง
ตอนนี้เดี๋ยวทะเลกับพี่จ้อยพัดไป
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบพันแล้วแต่ว่าหาหางหมกไฟยังไม่พอ
จะได้สองร้อยกว่า
กรรมการว่าไงครับกรรมการ
หาย
ฮะ
หาย
โอ้ย กรรมการบอกเวลาให้นะพี่น้อง
หายนะคะ
แน่ไม่เห็น
กรรมการตัดให้
เอาผัวแต่น้อย
เอา เอาผู้ใดอ่ะเอาผู้ใด
จำบ่ได้
หายนะครับหาย
ไอ้ไอ้เห็นกินเนี่ยบ้างเนี่ยกันเห็น
หาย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  โดมออนซอนเดตัดหายนะครับตัดหาย เอาเบิ้งคู่แข่งนะครับ เอาเบิ้งคู่แข่งนะครับไผ่สีทอง ไผ่สีทองหน่อยนะครับบดหน่อยทิ้งจะเป็นคนปล่อยนะครับพี่น้องติดตามนะครับโดมออนซอนเดหายแล้ว
เบิ่งกันค่ะ
นะ
ค่ะ
เอาพร้อมแล้ว
สามสองหนึ่ง
ขั้วข้าขั้วข้า
ไปถูกคุย โดมออนซอนเด
โอ้ย
ตัวคือไปคนละองศาวะ
ยังหมดมึงก็ตามถึงหมด
โอ้คือไปข้างในบ้านนี่
เออ
โอ้ไปลูก
โอ้ย
ลูกวาบวาบคือกันละละ
หางแล้ว
วางหรอบ่วางหรอบ่
เนี่ยมองนี่ดิเห็นบ่
หลายหูหลายตา
ท่านนี่บ่เห็นดิ
ยังบ่นอนเรากู ลูกข้างก็บังว่าหันอีกเด้
แนวหาเด้อแนวหาไว้เด้อ
เห็นบ่ล่ะคือจะพูดไปซื่อ
บ่เห็น
แนวหาไว้เด้อ
คือบ่เห็นแบบเลย
มันสิร้อยขมหัวมันนี่ล่ะ
เอามาไล่หาหางไฟนะครับพี่น้องเราไล่หาหางไฟก่อน
เบิ้ลหางเสียบลงระเบิดเนาะ
เอาไล่หาหางของไผ่สีทองหกหุ่นอยู่เด้อ เวลาตัดเวลาสำคัญเวลาสองร้อยห้าสิบเขาตัด ไล่หายนะครับบางนี่ไล่หาย
นะคะ
บ่ได้กินดอกซ้ำสิมาเฮ็ด
หาย
เพิ่นว่าสิได้
ไผ่สีทอง
บ่ได้
กรรมการมาไหน
หาย
หายนะครับพี่น้องหาย เจ้าคือกันครับเจ้า เจ้าเจ้าเจ้าครับแมตช์นี้เสมอ เดี๋ยวเจอแมตช์หน้า แก้แค้นแน่นอน
หน้าบังนิ้วไปบังไง
แมตช์หน้าแน่นอน
เอาบังนิ้วเลยเหรอ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ใช่แล้วนะ
หายหายทั้งสอง
โอ้ย
เจ้าเจ้า
ซ้ำสิมากินบ่ได้กินดอก
เจ้าเจ้า
เพิ่นว่าคันหายเพิ่นสิชนะเพิ่นว่า จากนาเว้ย
เดี๋ยวแก้มือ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  เดี๋ยวไปพอๆกันใน แมตช์ต่อไปนะครับสำหรับแมตช์ตุ๊หาง มันนี่เจ้ามันนี่เจ้า
มันบ่มีของนันทนาการหรือของกับนั่นในสินะบ่มีบ่มีแนวมาว่าง เดิมพันมันเดิมแต่ปากมันบ่ทันได้กินดอก
มันตุปาก
ตุปากนะครับบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวค่อยว่ากันไหมนะครับ